รายงานผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สองถึงห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวหน้าส่วนราชการ นำโดยนางดารุณีแก้วโพธา รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานเทศบาลตำบลชมภู เข้าร่วมสวัสดีปีใหม่ท่านนายก และคณะผู้บริหาร พร้อมขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลชมภู ร่วมแสดงความยินดีกับ นายโกเมธ ธนรัตน์พิสาร ในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่ง ปลัดเทศบาลตำบลชัยสถาน ทั้งนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากนายบุญโสตสมมนุษย์ นายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลชัยสถานทุกท่าน วันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม นางสาวจุฑารัตน์ภูริวัฒนากร ผู้อำนวยการกองการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการ ติดตามตรวจประเมินผลการดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชมภู และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการในเด็กประถมวัย ให้อย่างมีคุณค่า และมีคุณภาพ วันศุกร์ที่ ห้า มกราคม นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรี ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการซ่อมแซมถนนพร้อมทำเนินชะลอความเร็ว โดยยางแอดฟานซ์ ณ ถนนสายทางไปวัดร่มป่าตอง หมู่ที่ เก้า บ้านร่มป่าตอง ตามใบคำร้องของประชาชน ประมวลภาพ งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย งานกู้ชีพกู้ภัย เทศบาลตำบลชมภู ที่ได้ให้บริการประชาชนในพื้นที่เทศบาล ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ เทศบาลตำบลชมภู เปิดให้บริการผ่านระบบ e-Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยขอรับบริการได้ ณ ห้องศูนย์บริการประชาชน ศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ตารางการจัดเก็บสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย เทศบาลตำบลชมภู ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอังคาร หมู่ที่หนึ่ง ถึงหมู่ที่สี่ วันเสาร์ หมู่ที่ห้า ถึงหมู่ที่เก้า และชุมชนต้นหาด จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกบ้านได้นำขยะมาวางณจุดทิ้ง ในคืนก่อนวันทำการจัดเก็บ เพื่อไม่ให้เกิดการตกค้างของขยะ เทศบาลตำบลชมภู ได้เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์สำหรับการติดตามรับชมกิจกรรมของเทศบาลตำบลชมภู โดยการพิมพ์ค้นหา เทศบาลตำบลชมภู ในช่อง TikTok ท่านสามารถกดติดตาม กดถูกใจ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเทศบาลตำบลชมภูได้ที่ Facebook ไลน์ YouTube และรับฟังผ่านคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเป็นต้นไป และอีกหนึ่งช่องทาง ติดต่อได้ที่ห้องศูนย์บริการประชาชน One Stop Service ที่เทศบาลตำบลชมภูนะเจ้า